สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับซึ่งวันนี้วันจันทร์ต้นเดือนนะครับวันนี้วันที่หนึ่งเดือนมีนานะครับ Gold Spot อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญครับซึ่งเมื่อช่วงเช้านี้นะครับราคามีการ rebound ขึ้นมา test บริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ หลังจากที่เมื่อวานศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่เกิดการ panic ค่อนข้างอย่างมากนะครับ สำหรับราคาทองคำครับโดยมีการหลุดบริเวณโซนห้าสิบห้าลงไปทำ low บริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะฮะ ก่อนที่จะมีการเด้งกลับขึ้นมาครับ เรามาดูกันต่อว่า วันนี้จะ trading อย่างไรกันนะครับแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีคุณทิติมาครับสวัสดีเดือนมีนาสวัสดีคุณวิคุณปัทมาคุณนิชาคุณชัชรันนะฮะคุณทศศักดิ์และสวัสดีนักทุนทุกท่านเลยนะฮะ วันจันทร์วันนี้ทองขึ้นจะเป็นทิศทางอย่างไรไปดูกันนะฮะ ซึ่งโดยภาพรวมครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ <coughs> ทำให้เราต้องไปดูปฏิกิริยาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นครับโดยวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุสิบปีของสหรัฐนะฮะ <coughs> หรือเราเรียกว่า bond yield เนี่ย มีการปรับตัวขึ้นทำ high ในรอบปีนะครับบริเวณโซน หนึ่งจุดห้าหกศูนย์ นะฮะ ซึ่งการปรับตัวขึ้น <coughs> บ่งบอกเม็ดเงินที่มีการขายพันธบัตรอย่างหนักออกมานะฮะทำให้ภาพรวมเนี่ยมีเงินขายสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆออกมาตามด้วยนะครับเป็นแรงกดดันให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงก่อนที่ bond yield จะเริ่มชะลอตัวนะฮะจะเริ่มชะลอตัวลงมานะฮะ โดยเช้านี้ bond yield อยู่บริเวณโซน หนึ่งจุดสี่ศูนย์แปด ครับ ซึ่ง ต้องมาดูกันต่อว่าบริเวณโซนฐานแนวรับตรงนี้ หนึ่งจุดสามห้า ถึงบริเวณโซน หนึ่งจุด สามแปด นะฮะตรงนี้จะรับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ภาพรวมจะมีถ้ารับอยู่มีโอกาสจะเด้งกลับนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าจะอย่างไรนะฮะซึ่งบริเวณการเคลื่อนตัวของ bond yield จะมีนัยสำคัญค่อนข้างมากต่อราคาทองคำในช่วงนี้นะครับ เราไปดูกันต่อนะครับซึ่งโดยภาพรวมครับในช่วงของเช้านี้นะครับเราจะพบว่าค่าเงิน dollar index นะครับยังคงปรับตัวขึ้นอยู่นะครับแม้กระทั่งวันเสาร์ที่ผ่านมาต้องย้อนกลับไปนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย bond yield ปรับตัวขึ้น ราคาทองคำเลยมีการเทขายลงมานะครับจากบริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะฮะลงมาบริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ทางสสของสหรัฐนะครับมีการผ่านร่างกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับวงเงินนะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับ ซึ่งทำให้โดยภาพรวมเนี่ยการผ่านผ่านร่างงบประมาณดังกล่าวเนี่ยเป็นแรงหนุนให้ทองคำในช่วงเช้านี้นะครับมีแรงซื้อกลับมาทดสอบบริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญซึ่งเป็นไฮในช่วงสักครู่ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีนะครับแต่อย่างไรก็ดีทางสสเนี่ยมีการผ่านร่างละต้องมีการส่งต่อร่างนี้นะครับไปให้ทางสวนะครับซึ่งจะมีการพิจารณามีการคาดการณ์ว่าร่างงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจชุดก่อนเนี่ยจะหมดอายุนะครับวันที่ สิบสี่ มีนานะฮะซึ่งเขาเลยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจากสวเนี่ยก่อนวันที่ สิบสี่ ซึ่งในเบื้องต้น ก็มีการคาดการณ์กันว่าสวอาจจะมีการลดงบประมาณดังกล่าวลงนะครับซึ่ง ลดลงไม่เป็นไรนะแต่อย่าลดลงเยอะนะถ้าเกิดลดลงเยอะการอนุมัติมาจะไม่มีผลต่อทองเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดลดลงพอดีพอดีเนี่ย อันนี้จะเป็นผลทำให้เป็นเชิงบวกสำหรับทองคำนะครับเพราะนั้นคือการอนุมัติจากสวก็จะเป็นแรงบวกสำหรับทองคำนะครับต้องไปรอดูกันอีกทีนึงในช่วงสองสัปดาห์นี้นะครับขณะที่ ในช่วงสัปดาห์นี้ครับจะเป็นสัปดาห์ต้นเดือนนะฮะ เพราะนั้น เราจะเจอกับตัวเลขการจ้างงานในช่วงวันพุธนะแล้วก็วันศุกร์ ซึ่งจะมีการจ้างงานของภาครัฐบาลและภาคเอกชนนะฮะ ซึ่งในวันพุธนะครับจะมีการประกาศตัวเลข เอ ดี พี ครับการจ้างงานที่สำรวจโดยภาคเอกชนครับเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเล็กน้อยนะฮะ ลดลงเล็กน้อยถ้าลดลงจริงนี่จะเป็น บวกต่อทองนะฮะเป็นบวกต่อทองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงของวันศุกร์นะฮะจะมีเรื่องเกี่ยวกับ non farm payroll ซึ่งเขาคาดว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจะออกมาเพิ่มขึ้นนะฮะ ถ้าเพิ่มขึ้นจริง จะเป็นลบต่อทองนะฮะจะเป็นลบต่อทองขณะที่อัตราการว่างงานในวันศุกร์ครับเขาคาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานจะออกมาเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดเพิ่มขึ้นจริงก็จะเป็นบวกต่อทองนะฮะ เพราะนั้นก็ต้องต้องดูกันอีกทีนึงนะครับเพราะตัวเลขในสัปดาห์นี้มีค่อนข้าง ค่อนข้างหลายตัวนะครับแล้วก็แต่ละตัวค่อนข้างมีความสำคัญค่อนข้างมากนะฮะเพราะสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นผลพวงทำให้ภาพรวมเนี่ยทำให้ราคาทองมีการแกว่งนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองเริ่มแกว่ง เมื่อนั้นจะแกว่งไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีคุณโรเจอร์คุณหัตถาคุณปัตมาว่าบาทอ่อน หนึ่งจุดเก้า ผ่านออกมาทองจะขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย ไหม ซึ่ง ถ้าผ่านครบ หนึ่งจุดเก้า เลยนะฮะล้วนๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสแต่ถ้าเกิดไม่ครบเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงนะฮะเพราะนั้นต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะต้องดูกันอีกทีหนึ่ง แต่วิทยากรประเมินว่าภาพรวมถ้าเกิดผ่านล่างจริงจะเป็นบวกสำหรับทองคำนะฮะแต่เราจะไปใช้กราฟเทคนิคในการอธิบายเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ครับในช่วงวันจันทร์อังคารนะครับสองวันนี้นะฮะน่าจะเป็นวันที่ราคาจะแกว่งพอสมควรนะฮะอย่างไรก็ดีต้องจับตาดู bond yield ของสหรัฐนะครับว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรจะเป็นอย่างไรฮะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะเริ่มชะลอบ้างแล้วนะฮะอาจจะเริ่มชะลอบ้างแล้ว แล้วก็ในส่วนที่สองคือค่าเงินดอลลาร์จะเป็นอย่างไรในช่วงสัปดาห์นี้นะครับในช่วงเช้านี้ครับค่าเงิน dollar index นะครับมีการปรับตัวขึ้นอย่างมากนะครับแม้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็ทำให้ดอลลาร์ยังคงไม่ร่วงนะฮะเพราะนั้นคือเป็นสิ่งที่วิทยากรเองกำลังเฝ้าติดตามครับทำไมดอลลาร์ถึงยังไม่ร่วงนะฮะ ในส่วนของตัวทองคำนะครับที่ มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะฮะซึ่งทำให้โดยภาพรวมเนี่ยการลงไปค่อนข้างเยอะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วครับและจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ครับ เมื่อวันศุกร์พฤหัสศุกร์เนี่ยทิ้งมาค่อนข้างหนักนะฮะก่อนที่จะเริ่มมีการฟื้นขึ้นบ้างในช่วงเช้านี้นะฮะในส่วนของ Bitcoin ครับค่อนข้างถล่มทลายมากนะครับหลังจากที่ชน ห้าหมื่นแปดพัน ไม่ผ่านนะครับก็เริ่มมีการหลุดบริเวณโซน ห้าหมื่น ลงมานะครับแล้วปัจจุบันนี้ยังคงไม่ฟื้นเลยนะฮะเมื่อเช้ามีแรง test ไป test ห้า สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ร่วง เพราะนั้นคือภาพรวม Bitcoin เริ่มเข้าสู่ภาวะขาลงแล้วนะครับเพราะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ ในส่วนของตลาดหุ้นฮ่องกงครับมีการเทขายลงมาเช่นเดียวกันนะฮะก็ต้องระวังนิดหนึ่งในส่วนของน้ำมันดิบครับเพื่อล่าสุดมีการ test หกสิบสาม แล้วก็เริ่มย่อครับเพราะนั้นคือภาพรวมยังคง sideway อยู่บริเวณ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม แน่นอนครับเงินบาทเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีตามที่วิทยากรบอกไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าภาพรวมดูเงินบาทจะกลับตัวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเงินบาทอีกทีนึง ในส่วนของการที่ ค่าเงินดอลลาร์มีการปรับตัวขึ้นครับก็กดดันให้ภาพรวมนะครับค่าเงินยูโรและปอนด์สเตอร์ลิงนะครับให้มีการปรับตัวร่วงลงนะครับโดยยูโรมีการปรับตัวร่วงลงค่อนข้างมากแล้วก็ปอนด์สเตอร์ลิงเช่นเดียวกันนะครับก็มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะฮะ อันนี้เป็นภาพรวมในส่วนของการลงทุนนะฮะทีนี้เราไปดูภาพรวมในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อ week ที่แล้วครับภาพรวมราคาทองคำมีการหลุด low เดิมลงมานะครับซึ่ง low เดิมเนี่ยใน time frame week เนี่ย <coughs> จะเป็นจุดที่มีนัยสำคัญ บริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ฮะ พอหลุดลงมาปุ๊บสัญญาณตลาดเกิด pattern รูปแบบหนึ่งนะฮะ เราเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นลักษณะของ double top ใน time frame week นะฮะซึ่งแน่นอนว่าการหลุดลงมาเนี่ยได้สร้างเรื่องที่ค่อนข้างค่อนข้างอันตรายแน่นอนเลยนะฮะใน time frame week นะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าราคาไม่สามารถกลับไปยืนเหนือเส้นตรงนี้ได้คือจุด A เนี่ย ภาพรวมจะเริ่มเกิดการ panic นะฮะหรือเกิดการ correction ลงมานะฮะซึ่งวิทยากรประเมินว่าจุดแรกที่ราคาจะลงมาทดสอบใกล้ๆคือบริเวณโซนกลุ่มก้อนที่เคยเป็นฐานแนวรับก่อนที่จะขึ้นไปนะครับซึ่งก็จะมีจุด ที่เป็นฐานแนวรับ weekly chart นะครับอยู่ประมาณโซนสัก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะถึงบริเวณโซน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ซึ่ง จะเป็นแนวรับ week นะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถกลับไปยืน หกสิบ ได้ภาพรวมยังมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบบริเวณโซนจุดดังกล่าวคือโซน B นะฮะ ซึ่งจะเป็นจุดที่เป็นแนวรับ week นะฮะซึ่งเคยมีนัยสำคัญในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะขณะที่แนวต้าน week นี้นะครับจะอยู่บริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะฮะ ซึ่ง สอง จุดเนี้ย เป็นจุดที่ราคาเคย correction เมื่อ week ที่แล้วครับเพราะนั้นคือบริเวณตรงนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญละเพราะว่าราคามีการพยายามชนหลายรอบไม่ไปนะฮะบริเวณจุด A นั่นเองนะฮะ เพราะนั้นคือโดยภาพรวมเนี่ยถ้ากลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไม่ได้เนี่ยภาพรวมจะเริ่มส่งสัญญาณคล้ายๆ double top นะฮะแล้วชี้เป้าหมายบริเวณโซนดังกล่าวนะฮะเพราะในเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามีเป้าค่อนข้างแรงนะฮะเป้าหมายแรกคือ B ฮะถ้าเกิดว่าลงมาไม่หลุดภาพรวมอาจจะเด้งกลับนะฮะแต่ถ้าเกิดหลุดนี่อาจจะยุ่งนิดนึงเพราะอาจจะลงได้ถึงจุดตรงนี้เลยนะฮะก็คือจุด C นะฮะ เพราะนั้นคือเป็นจุดที่เราต้อง mark up ไว้ก่อนว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยยังยังดูน่ากังวลยังดูน่ากังวลนะฮะแต่ถ้าเกิดสัญญาณที่วิทยากรพูดจะเป็นสัญญาณที่ผิดพลาดไปนะฮะหรือคลาดเคลื่อนไปอย่างนั้นนั่นคือราคา week นี้นะฮะจำเป็นที่จะต้องกลับมาปิดเหนือบริเวณโซนดังกล่าวให้ได้คือบริเวณโซนมันเจ็ดหกสิบนั่นเองนะครับหรือพูดง่ายว่า week นี้เนี่ยต้องส่งสัญญาณแดนบวกนะ ถ้า week นี้ปิดแดนบวกได้ภาพรวมจะเริ่มดูดีแต่ถ้าเกิดปิดแดนบวกไม่ได้ดูจะอันตรายนะฮะดูจะอันตรายนะฮะ ในส่วนของภาพ time frame day ครับใน daily chart เนี่ยเราทองคำเมื่อวันศุกร์ลงไปทำ low ไว้ก่อนที่จะมีการซื้อกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะฮะ ทีนี้การซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยได้อ๋อ rebound ขึ้นมาทดสอบใกล้ๆบริเวณโซน neckline เดิมนะครับซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับ double top เช่นเดียวกันนะฮะของ time frame day นะฮะเพราะฉะนั้นคือจุด neckline เนี่ยจะเป็นจุดที่ราคาจำเป็นอย่างมากนะฮะ ที่จะต้องทะลุขึ้นไปและดูเหมือนกับแรงซื้อเนี่ย ที่ซื้อมาตั้งแต่บริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าๆนะฮะในช่วงของวันศุกร์เนี่ยขึ้นมาบริเวณตรงนี้ จะเป็นระยะพอสมควรแล้วนะฮะแล้วเริ่มชะลอเพราะนั้นคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และจุดที่สองก็คือแนวต้านเส้น Tensional Line นะฮะบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าราคาผ่านสองจุดนี้ไม่ได้ถึงจะกลับไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะเพราะนั้นคือยังต้องระวังเพราะว่าราคายังมีโอกาสลงต่ออยู่นะฮะ ทีนี้ภาพรวมวันนี้ครับ day วันนี้จะปิดดีนะฮะราคาจะต้องกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ ถ้าวันนี้กลับไปยืนเหนือไม่ได้ภาพรวมจะมีโอกาสในการลงต่อนะฮะเพราะนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จึงเป็นจุดที่สำคัญมากๆใน time frame day นะฮะ ขณะที่ ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณหนึ่งในในในเชิงเทคนิคนะฮะเราเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นลักษณะของ V shape นะฮะเพราะว่าราคามีการลงไป test บริเวณแนวรับด้านล่างแล้วก็มีแรงซื้อกลับมาอย่างรวดเร็วทำให้ภาพรวม time frame สี่ชั่วโมงเข้าสู่รอบ Technical Rebound ครับซึ่งการ rebound นี่มาค่อนข้างเร็วและแรงมากครับโดยจุดแนวต้านสำคัญนะครับจะอยู่บริเวณโซนแนวต้านที่หนึ่ง ก็คือบริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับแนวต้านที่สองบริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ซึ่งยังเป็นจุดที่สำคัญอยู่นะฮะเพราะนั้นคือถ้าไม่สามารถฝ่าโซนนี้ไปนะฮะภาพรวมอาจจะเป็นลักษณะของการที่ ราคามีการลงไปปุ๊บแล้ว retest แนวต้านแล้วทิ้งตัวลงต่อนะฮะเพราะฉะนั้นยังเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังตาม pattern รูปแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ rebound ขึ้นมาสำหรับนักลงทุนที่ซื้อมาวันศุกร์เนี่ย จุดจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เราต้อง take profit ละ ขณะที่ท่านที่มี buy อยู่และยังไม่ได้ปิดเนี่ย ราคาเหมือนจะวนมาหาเราแล้วนะฮะ บริเวณตรงนี้ถือเป็นจุดที่เราอาจจะต้อง stop loss buy ไปก่อนนะฮะสำหรับคนที่ถือ buy ไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ เพราะว่าเป็นจุดที่ดูแล้วยังสุ่มเสี่ยงในการที่จะทิ้งตัวลงต่อฮะ ขณะเดียวกันถ้าราคาจะขึ้นต่อเนี่ยอาจจะต้อง rebound ขึ้นมาชนปุ๊บลงมาทำ bottom ยกตัวนะฮะก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปหรือพูดง่ายว่าทำการยกฐานด้านล่างนะฮะ ซึ่งวิทยากรประเมินว่าจากสถานการณ์ที่เราพบเนี่ยโอกาสที่จะลงมาทำอีกขาหนึ่งมีค่อนข้างสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นตามการ correction แล้วเนี่ยดูทั่วไปแล้วยังรู้สึกว่า ยังดูแล้วอาจจะยังไม่ไหวนะฮะยังต้องระวังนะหรือพูดง่ายว่าโซนนี้เป็นโซนที่ต้องระวังบริเวณโซน พันเจ็ดร้อยห้าสิบถึงหกสิบนะฮะ เป็นจุดที่อาจจะต้องเฝ้าระวัง ถ้าผ่านไปได้ภาพรวมจะเป็นสัญญาณที่ดี จะบ่งชี้ว่าบริเวณโซน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ จะเป็นแนวต้านถัดไป แต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้ภาพรวมจะมีโอกาสในการย่อต่อฮะ แต่นี้ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราเริ่มเห็นการ pull back เร็ว เพราะนั้นคือการย่อในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเราเรียกว่าเป็นลักษณะของการ sideway ซึ่งมีพฤติกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่ราคาทิ้งหนักๆปุ๊บมักจะเขย่า เป็นลักษณะนี้นะฮะหรือเรียกว่าเป็นการ sideway ก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้วิทยากรประเมินว่าน่าจะอยู่ในลักษณะของการ sideway swing swing นะฮะ ซึ่งจะมีแนวต้านสำคัญใน time frame weekly chart นะครับ อยู่ประมาณโซน พันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ และแนวรับบริเวณโซน พันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง พันเจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นเองนะฮะวันนั้นวิทยากรประเมินว่าวันนี้นะฮะหรือในช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะต้องการสวิงก่อนเพื่อเขย่า ถ้าเราเห็นการเขย่าลงมาแล้วเริ่มมีการยกฐานนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิด ขึ้นขึ้นไปปุ๊บแล้วไม่ยกฐานแล้วทิ้งลงไปเลยนะนี่จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเป็นลักษณะของการ confirm trend ขาลงต่อ เพราะนั้นโดยภาพรวมยังอยู่ในลักษณะ downtrend นะฮะขณะที่ time frame ระยะสั้นนะครับที่เราพบเนี่ย <coughs> ราคายังคง อยู่ในลักษณะของ downtrend channel line นะครับ ซึ่งเป็น downtrend channel line ตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมา <coughs> ราคายังไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้นะฮะ ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้นะครับมีการ retest บริเวณโซนเส้นแนวต้านดังกล่าวนะฮะและยังไม่ผ่านนะฮะโดยภาพรวมทำให้เกิดแรงขายนะครับ โดยแนวต้านสำคัญสำคัญจะมีทั้งหมด สาม จุดครับบริเวณโซน ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบ นะฮะยังเป็นจุดแนวต้านสำคัญ ซึ่งถ้าเกิดฝ่า สาม ด่านนี้ไปไม่ได้วิทยากรประเมินว่าจะมีโอกาสในการย่อตัวลงมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นการย่อระยะในการย่อตามฟิโบนัชชีเนี่ยจะอยู่ประมาณโซน พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ถึง สามสิบ จะเป็นแนวรับที่หนึ่งนะฮะและแนวรับที่ สอง คือ พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบ นะฮะเพราะนั้นคือถ้าไม่หลุดบริเวณโซนดังกล่าวก็จะเป็นจุดที่เราอาจจะ take profit short กันอีกทีหนึ่งนะฮะคำแนะนำการลงทุนวันนี้ครับแนะนำนักลงทุนนะฮะให้ take profit สถานะ buy นะฮะหรือ stop loss buy ไปก่อนนะฮะแล้วเริ่มเปิด sell นะฮะ <coughs> บริเวณโซน การ rebound test แนวต้านนะฮะ ซึ่งเราประเมินว่าโอกาสที่ราคาจะลงมาโซน A และโซน B มีค่อนข้างสูงนะฮะแนะนำนักลงทุนใช้กลยุทธ์ในการ swing trade นะฮะ swing trade นั่นคือหาจังหวะในการ take profit buy ไปก่อน และเปิด short นะฮะและรอทำการปิด buy ข้างปิด short ข้างล่างอีกทีหนึ่งแล้วหาจังหวะในการซื้อกลับนะฮะ โดยจุดที่ซื้อกลับจะเป็นบริเวณโซน สอง จุดครับจุด A และจุด B ที่อยู่ด้านล่างนะฮะตรงบริเวณตรงนี้ไม่ใช่จุดที่ดีในการซื้อนะครับนักลงทุนหลายท่านเวลาที่ราคาวิ่งขึ้นมากลัวไม่ได้ของเลยรีบซื้อ แล้วเราจะพบว่าจะเป็นกับดักตลาดนะฮะมันนั้นต้องระวังนิดหนึ่ง วิเคราะห์ประเมินว่าโอกาสในการที่จะย่อลงไปก่อนมีค่อนข้างสูง แนะนำว่าคนที่รอซื้อให้รอดูโซน A หรือโซน B ก่อนนะฮะสำหรับคนที่เป็นลักษณะกลยุทธ์ในการเทรดตามเทรนเนี่ยแนะนำให้ท่านเปิด sell ตามแนวต้านนะครับและรอ take profit บริเวณแนวรับนะฮะซึ่งเราประเมินว่าภาพรวมยังดูลงอยู่นะฮะยังต้องระวังนะฮะแนะนำนักทุนทยอย sell สะสมบริเวณโซนแนวต้านดังกล่าวนะฮะสามแนวนะฮะและไปรอ take profit บริเวณโซนแนวรับนะครับซึ่งภาพรวมแล้วมีโอกาสที่จะสูงมากๆนะฮะที่ราคาอาจจะแค่ rebound แล้วทิ้งตัวลงต่อนะฮะเพราะนี่คือภาพรวมในส่วนของการลงทุนนะฮะสำหรับทองคำแท่งครับเราไปที่ค่าเงินบาทนิดหนึ่งนะครับ เราพบว่าค่าเงินบาทค่อนข้างสดใสนะฮะพอ rebound มาค่อนข้างดี แต่ว่าความสดใสนี้ดูเหมือนจะเป็นการ breakout แล้วเริ่มชะลอนะฮะหลังจากที่มีการ test บริเวณโซนแนวต้านที่ สามสิบจุดสี่เจ็ด ถึง สามสิบจุดห้า นะฮะ วิเคราะห์ประเมินว่าเงินบาทอาจจะมีการเขย่า sideway ตรงนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะฮะโดยเป้าหมายถัดไปของเงินบาท ถ้าเกิดทะลุ สามสิบจุดห้า ได้คือบริเวณโซน สามสิบจุดแปด ถึงบริเวณโซน สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เพราะนั้นคือคนที่ trading ทองคำแท่งนะฮะ เงินบาทรู้สึกว่าจะมาช่วยท่านแล้วนะครับ เพราะนั้นคือเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ท่านอาจจะรอคอยอยู่นะฮะ <coughs> ทำให้ภาพรวมทองคำไทยปรับตัวร่วงลงไม่มากนักเมื่อเทียบกับ Gold Spot Price นะฮะ โดยภาพรวมทองคำไทยมีการย่อลงมาทดสอบบริเวณโซนฐานแนวรับเดิมนะฮะ ซึ่งบริเวณโซนจุดนี้จะเป็นจุดที่เคยเป็นแนวรับในภาพใหญ่มาก่อนนะฮะ หรือถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับจะเป็นแนวรับในช่วงของเดือน ประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะ ประมาณช่วงเดือนมิถุนายน ก็คือบริเวณโซน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะฮะ ซึ่งวิเคราะห์ประเมินว่าบริเวณโซนดังกล่าวน่าจะเป็นจุดที่ดีที่เป็นฐานแนวรับในวันนี้ครับ โดยติดตามการย่อตัววันนี้ของราคาทองคำนะฮะ คือกลยุทธ์การลงทุนจะไม่เหมือนกับ Gold Spot โดยล้วนนะฮะ Gold Spot ยังแนะนำให้นักลงทุนรอ short นะฮะ แต่ทองคำแท่งวิเคราะห์แนะนำให้นักลงทุนรอซื้อเพราะว่าเงินบาทเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลค่อนข้างมากนะฮะ เพราะนั้นคือเงินเงินบาทเนี่ยจะเข้ามาพยุงราคานะฮะทำให้การ short ราคาทองคำไทยเนี่ยไม่ work นะฮะ เพราะนั้นคือคำแนะนำการลงทุนวันนี้แนะนำให้นักลงทุนติดตามนะครับบริเวณโซน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ฮะ ถึง สองหมื่นสี่พันแปดร้อย โทษทีนะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดครับแนะนำนักลงทุนเข้าซื้อสะสมทองคำแท่งครับ โดยมีแนวต้านทำกำไรระยะสั้นนะครับบริเวณโซน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย นั่นเองนะฮะ อันแนะนำนักลงทุนรอซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวมาหาแนวรับและรอ take profit บริเวณโซนแนวต้านกันนะฮะ เพราะฉะนั้นคือกลยุทธ์การลงทุนในส่วนของ Gold Spot กับทองคำแท่งจะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็แนะนำนักลงทุนก็ลองดู step ในการเทรดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ภาพรวมวิเคราะห์ประเมินว่าข่าวที่ออกมานะฮะจะเป็นข่าวดีในช่วงสั้นๆนะฮะ เพราะนั้นคือยังจำเป็นต้องรอสวในการอนุมัติ ถ้าสวอนุมัติเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้จะเป็นข่าวดีจริงๆนะฮะ ข่าวดีจริงๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรานะฮะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้แนะนำว่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะ หาจังหวะในการลด buy ลงบางส่วนนะครับเพราะว่าภาพรวมดูเหมือนจะราคาเข้าสู่ขาลงแล้วนะฮะเต็มตัวนะฮะ เพราะนั้นคือจังหวะนี้เลยเป็นจังหวะที่เราอาจจะลด buy และไปหาจังหวะในการ buy ข้างล่างเอานะฮะ เพราะนั้นจะเป็นจุดที่ดีมากกว่านะครับ หรือเล่น sell ลงมานะฮะ เพราะฉะนั้นการนี้ก็เป็นภาพรวมในการลงทุนวันนี้ครับ หวังเป็นยิ่งว่านักลงทุนจะเอาแผนพวกนี้ไปใช้ในการเทรดและหวังเป็นยิ่งว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ